สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์เพื่อรองรับการให้บริการของประชาชน นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพันเอกพิเศษภัทราวุฒิทิพย์โกมุตรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คน เพื่อร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตัดแต่งกิ่งไม้ลอกท่อระบายน้ำทำความสะอาดริมแม่น้ำลำคลองให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อรองรับการให้บริการของประชาชนที่โดมอเนกประสงค์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็กล่าวว่าภายใต้การดำเนินการของนายวิรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรู้ความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนร่วมมือร่วมใจทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ที่สำคัญในการสร้างจิตสำนึกให้เจ้าหน้าที่ค่ะได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลรักษาความสะอาดของพื้นที่ค่ะ